คุณผู้ชมคะที่สหรัฐอเมริกาขณะนี้ก็เร่งฉีดวัคซีนนะคะจากประชากรกว่า 300 ล้านคนขณะนี้ประมาณ 50% ที่ได้รับเข็มแรกไปแล้วนะคะหรือว่าโดสแรกไปแล้วแต่ถ้าไปดูกลุ่มประชากรแต่ละเชื้อชาติก็จะเห็นว่าเข้าถึงวัคซีนได้แตกต่างกันออกไปค่ะขณะที่กลุ่มเครือข่ายคนไทยในนครลอสแองเจลิสก็ได้จัดโครงการเพื่อช่วยให้คนไทยเข้าถึงวัคซีนด้วยติดตามรายงานจากคุณชลันทร โยธาสมุทรค่ะ
Oh, well, thank you. <laughs> Our children and families want us to be healthy.
รณรงค์ ฉีดวัคซีนผ่านการ์ตูนดังเซซามิสตรีท รัฐโอไฮโอออกลอตเตอรี่1 ล้านดอลลาร์สหรัฐจูงใจคนมาฉีดวัคซีน เปิดจุดฉีดวัคซีนในสถานีรถไฟเพื่อให้คนเข้าถึงง่าย นี่เป็นตัวอย่างบางส่วนของแผนกระตุ้นการฉีดวัคซีนในสหรัฐ ขณะนี้มากกว่าครึ่งของประชากรสหรัฐได้รับวัคซีนอย่างน้อย1เข็ม แต่รายงานการรับวัคซีนแยกตามเชื้อชาติและกลุ่มชาติพันธุ์ในสหรัฐยังมีข้อจำกัด มีรายงานว่าชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกัน กลุ่มฮิสแปนิก และเชื้อชาติอื่นๆ เข้าถึงวัคซีนได้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับชาวอเมริกันผิวขาว ขณะที่ชาวเอเชียในสหรัฐ การเก็บข้อมูลยังไม่ค่อยชัดเจน มักถูกรวมเป็นกลุ่มใหญ่ๆ หรือจัดกลุ่มให้เป็นเชื้อชาติอื่นๆ ในการรับวัคซีน ช่วงแรกของการเปิดรับวัคซีนในหลายรัฐของสหรัฐ เป็นการลงทะเบียนออนไลน์ และใช้ศูนย์ฉีดวัคซีนขนาดใหญ่ที่ต้องเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมชาวไทยในนครลอสแอนเจลิส
ในนครลอสแอนเจลิสทยอยเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ภายในเต็นท์ของหน่วยบริการเคลื่อนที่
ระบุว่าสำหรับคนไทยโดยเฉพาะผู้สูงอายุกลุ่มแรงงานต่างประสบปัญหาข้อจำกัดการเข้าถึงวัคซีน
ที่ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือไทย CDC ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุข
จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งคลินิกวัคซีนในพื้นที่ชุมชนไทย
ของเขตปกครองลอสแอนเจลิสเจ้าหน้าที่มาให้บริการวัคซีนโดยไม่คิดค่าใช้
เพื่อให้เข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้น
ผู้สูงอายุของเราเนี่ยค่ะที่ 65 ขึ้นไปนะคะ เขาจะภาษาก็ไม่ได้นะคะแล้วก็อินเทอร์เน็ตก็ไม่มี แล้วตอนที่สหรัฐ roll out vaccine อันนี้ค่ะสำหรับ healthcare workers อันแรกเลยแล้วก็กับผู้สูงอายุนะคะ เขา expect ให้คนเข้าไปใน online portal system ใช่ไหมในบนอินเทอร์เน็ตแล้ว vaccine site ส่วนตอนแรกๆนะตอนใหม่ๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียก pod sites นะคะใหญ่ mega sites นะคะใหญ่โตมากเลยแบบ Dodger Stadium แล้ว only way to get there คือต้องขับรถ <laughs> ไปนะคะแล้วก็เป็น drive through vaccine คือ senior เรานี่ผู้สูงอายุเราก็ไม่มีรถเหมือนกันเขาจะพึ่ง public transportation นะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมชาวไทย ระบุว่าที่ผ่านมาจัดคลินิกฉีดวัคซีนมาแล้วหลายครั้ง ในพื้นที่ใกล้กับชุมชนไทยในลอสแอนเจลิส รวมถึงวัดไทย ช่วงแรกเน้นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีข้อจำกัดการเข้าถึงระบบลงทะเบียนออนไลน์ ภาษาและการเดินทาง ถัดมาขยายไปยังกลุ่มพนักงานที่ทำงานตามร้านต่างๆ ที่มีข้อจำกัดด้านเวลา ปัจจุบันมีการจัดคลินิกวัคซีน 4 วันต่อสัปดาห์ให้กับคนไทยในนครลอสแอนเจลิส และกำลังขยายการฉีดวัคซีนไปยังกลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปี คนไทยที่เข้ารับการฉีดวัคซีนให้สัมภาษณ์กับ VOA ไทย ว่าคลินิกฉีดวัคซีนทำให้การเข้าถึงวัคซีนง่ายขึ้น ไม่ต้องไปแย่งลงทะเบียนกับคนชาติอื่นๆ ขณะที่การได้รับข้อมูลการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องทั้งก่อนระหว่างและหลังการรับวัคซีนเป็นสิ่งสำคัญ คลินิกฉีดวัคซีนสำหรับชุมชนไทย มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคนไทยที่คอยให้ข้อมูล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการลดความลังเลต่อการรับวัคซีน
ส่วนใหญ่เขาถ้าเขามีแบบ ปัญหาด้านสุขภาพเนี่ย เขาจะกลัวหน่อยนะคะ concern กลัวว่าวัคซีนจะแบบไปกระทบกระเทือนเขาเพราะว่าเขาอาจจะมียาที่เขาทานอยู่แบบหลายๆ <laughs> ยาแล้วเขาไม่รู้ว่ามันจะไอ้นั่นยังไงใช่ไหมคะ จะ clash ยังไงกับยาเขา so อันนี้ พอเราจัดคลินิกวัคซีนอันนี้เราก็ให้เขามาคุยกับหมอ เพราะว่าคลินิกวัคซีนของเรามีทั้งพยาบาลทั้งหมอ แล้วมีก็โอกาสให้หมออธิบายให้เขาว่า จะโอเค
คลินิกฉีดวัคซีนที่จัดขึ้นโดยศูนย์ส่งเสริมชาวไทย ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขของเขตปกครองลอสแอนเจลิส ไม่ได้จำกัดเฉพาะชาวไทย แต่รวมไปถึงชุมชนผู้อพยพเชื้อสายต่างๆ เพื่อให้สามารถเข้าถึงวัคซีนอย่างเท่าเทียม ชลันทรโยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน